มาไกล มาไกลเลย
GM นี่เรามียศเรามียศคนในแคนยังวะ
ฟรีไฟ ฟรีไฟก่อนเร็ว
แล้วไม่เห็นมีเลย
ฟรีไฟ ไม่เอา
อะไร AFK
ฟรีไฟ
ทำส่ง AFK ทำส่ง AFK
เอ๊ะ
นี่
ฟรีไฟ
มัน ทำยังไงอะเต้นเราจำไม่ได้
ฝรั่งวันนี้แกเอาหมาไปผสมเหรอเนี่ย
เออใช่
กี่โมง
ตกลงมัน ตกลงมันนกหรือมันคนวะนะ
เช้า แป๊บเดียว
มันส่งมาดิว่ามันเต้นยังไงส่งมา
เพราะยังไงตาก็ต้องขึ้นมาทำความสะอาด
ส่งมานี่อะไรก็ได้อะ
เออให้ตามันดูช่วงเช้า
ส่งที่มันเอาไว้เต้นอะเราจำไม่ได้มันเขียนยังไง
ฟรีไฟ
ไม่ส่ง
ฟรีไฟ
มาเดี๋ยวเราก๊อปเอา
เกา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 
ส่งมาในทั่วไปก็ได้
เจ็บ ไกล ไกลเลย ฟรีไฟ
23ก็ได้
ฟรีไฟ
ต้องใส่23มันอะไรนี่ไหมเนี่ย
ฟรีไฟ
ต้องใส่23อะไรต้องใส่23ไหม
ฟรีไฟ
เดี๋ยวนะ พิมพ์3อย่างนี้ใช่ปะดูหน้าจอหน่อย
เอามา เอามา
กดเลยนะ
เจ็บ
พิมพ์2เป็นยังไงวะ
เจ็บ
อ่ะใครไม่เคยเห็นนกออเซาะ ดูซะนี่คือนกออเซาะ นกออเซาะ
เอายังไงเอายังไง
ไปไกลไปไกล
<laughs> โอ้ไม่เคยเห็นนี่แหละ
ไอ้พวกนี้